อาบน้ำอาบน้ำให้ไอ้ขาว มีลูกตั้งสิบตัวนะ รักษาความสะอาดหน่อย อาบน้ำเปล่าก็ได้ เนี่ยเห็นไหม ตัวจะได้ขาว ขนขาวแล้วทำให้ขนดำได้ยังไง เออ เอาเอาอาบ ค่อยอาบนะ เออ ไม่ว่า ไม่มีสบู่ ไม่มีอะไร อาบน้ำเปล่านี่แหละ น้ำเปล่าๆนะดี สะอาดดีนะ อืม น้ำเปล่าๆนี่แหละ สะอาดดี เห็นไหม โอ้ ขาวแล้ว อาบทุกวันเลย อ่า อย่าดิ้น อย่าดิ้น อาบทุกวันเลย นี่แหละ เป็นหมาที่สะอาดนะ ไม่กลัวน้ำ อาบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แห้งเนาะ เออ อาบไป อาบไป เสร็จละ เอาละ ล้างหน้า ล้างตา โอ้โห ขาว ลูกสิบตัวไป เออ เก่งแล้ว เอ้ย ขยับไป ไปอยู่นี่มัน